ฝันถึงบ้านเฮาแอบยิ้มเริงใจ เสมอใจกลางภูผาเคียงป่าใหญ่ เสียงน้ำไหลขับกล่อมดังกลางเป็นซึ้ง ตามรอยเดินทางอีสานไม่ห่าง ห้วยน้องคลองบึงนี่คือหัวใจ ลุงปั่นลูกอีสานหลานย่าโม สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด เดินทางต่อดู รักและภักดี ความยากลำบากไม่เคยหวั่น ในท้องนาเราจะสามัคคี ช่วยกันทำไรทำนาสนุกสนาน ความสุขนี้มี
สวัสดีครับ เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ
อยู่ทุกนาที
ทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศครับวันนี้ก็มาเดินลงมาชมสวนผักแล้วก็จะมารดน้ำผักดื่มกาแฟตอนเช้าๆครับ ก่อนค่อยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวไปทำงานนะครับ พอดีเดินมาเห็นคะน้าที่ ลุงได้ ปลูกใหม่นะครับ ก็คือย้ายจากในวงล้อรถยนต์ไปใส่ในกระถางเล็กที่เราเคยตัดไปรับประทานนะครับ และแตกยอดใหม่มาสวยๆ ก็เลยนึกอยากจะไปประกอบเมนูอร่อยๆรับประทานครับ อันนี้ก็จะมีเก็บคะน้านะครับตั้งโอต้นหอมแล้วก็ผักชี ไปประกอบเมนูอร่อยๆรับประทานแบบง่ายๆนะครับ สำหรับคนที่ปลูกผักไว้รับประทานเองเราก็จะมีพืชผักสวนครัวของเรานี่นะครับ อยากจะรังสรรค์เมนูอร่อยๆอะไรเราก็ ลงมาหาเอานะครับมีกะเพราแล้วก็ไปรังสรรค์เมนูผัดกะเพราผัดเผ็ด อร่อยๆไม่ว่าเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ ปูปลากุ้ง ได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับเขาเรียกว่าวิถีเกษตรพื้นที่น้อยนะครับ สร้างแหล่งอาหารในบริเวณบ้านนะครับ เราก็จะมีเขาเรียกว่าวัตถุดิบ ในการไปประกอบเมนูอร่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะได้บริโภคพืชผักนะครับสวนครัวที่มันสดสะอาดปลอดภัย ไม่มีสารเคมีตกค้างอย่างแน่นอนครับ ใครสนใจลองทำตาม วิดีโอลุงปั่นดูได้เลยครับทำเล็กๆน้อยๆอย่างละเล็กละน้อยนะครับว่าลุงก็พยายามสอดแทรก ความรู้เล็กๆน้อยๆไปอาจจะไม่ได้ถึง 100% วิชาการจ๋าอะไรบางอย่างคนอื่นเขาเนาะ ก็จะเป็นการ ทำแบบที่ลุงลองดูแล้วมันโอเคลุงถึงก็ลุงก็แนะนำให้เพื่อนๆได้ทำกันนะครับรับรองได้ผลอย่างแน่นอนครับ ไม่มีสารเคมีแน่นอนลุงไม่ได้ใช้นะครับปุ๋ยก็ใช้เป็นปุ๋ยมูลสัตว์ซะส่วนใหญ่นะครับ การกำจัดศัตรูพืชทั้งหลายแหล่ก็ ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยนะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเก็บทิ้งแหละครับจะเก็บทิ้งครับ เห็นแล้วก็จะมีความสุขนะครับตอนนี้ อย่างมะเขือนะครับชุดเก่ากับชุดใหม่นี่ก็กำลังงามเลยนะครับนี่ แล้วลุงก็จะตัดเขาเรียกว่าตัดใบนะครับตัดใบทิ้งใบใต้ต้นทิ้งนะครับแต่ลุงจะทำคลิปให้ดูนะครับ ผักพืชผักก็งามๆทั้งนั้นนะครับ เราก็ปลูกเองไว้ได้รับประทานเองอร่อยๆนะครับ ไปเราไปเก็บผักไปประกอบเมนูตอนเช้าดีกว่าครับ จะได้รดน้ำผักครับ นี่แหละครับสิ่งที่ลุงจะไปตัดไปวันนี้ก็จะเป็นคะน้านี่ครับก็เรียกคะน้ากินยอดนะ ลุงลองเอามาเขาเรียกว่าอะไร มาปลูกแบบ ใส่กระถางดูนะครับ มันก็ได้ผลดีแน่นอนเลยนะครับนี่ หลังจากที่ มัน ตัดไปรับประทานนะครับ คราวที่แล้ว กลายเป็นยอด2ยอด3ก็มีนะ แค่นี้เองแค่นี้ไปประกอบเมนูอร่อยๆแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะไปล้างทำความสะอาด แล้วไปประกอบเมนู เดี๋ยวเอาตั้งโอยสักกิ่งนะ ตั้งโอสักกิ่งหนึ่งก็พอแล้วครับ แล้วก็ลุงก็จะไปเก็บต้นหอมแล้วก็เก็บต้นผักชีนะครับ เรามาเก็บผักชีครับต้นผักชีครับผักชีก็เริ่มจะแก่แล้วนะครับเลือกเอาต้นสวยๆไปนะครับเดี๋ยวเราก็รื้อทิ้งปลูกใหม่แล้วล่ะครับเพราะว่าต้นเขาแก่หมดแล้ว ดีกว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็จะแก่แล้วก็มันก็จะ ตายละครับ เอาไปเลยครับ ต้นนี้มันกำลังจะดอกแล้วครับ เราต้องรีบเอาไปรับประทานก่อน ยอดอ่อนๆนะครับ ยอดอ่อนๆของเขา แค่นี้ก็พอแล้วครับผักชีแล้วลุงเก็บต้นหอมต่อนะครับ ต้นหอมหรือว่าใบหอมเนี่ยนะครับลุงจะใช้ใบสักส่วนใหญ่นะครับ ใบหอม ใบอ้วๆเลยนะครับนี่ เราปลูกผัก ไว้รับประทานเองง่ายๆเนี่ยนะครับ แล้วเราก็จะสามารถเก็บไปประกอบเมนูอร่อยๆรับประทานได้นะครับ ใบมันอวบเกินนะครับมันก็เลยหักนะ อันนี้ดอกมัน แล้วรอให้เขาแก่แล้วลุงก็จะเก็บหัว ไว้เป็นหัวพันธุ์ไว้ปลูก ในรอบต่อไปนะครับ นี่นะครับแค่นี้ก็โอเคแล้วครับนี่ ไปประกอบเมนูอร่อยๆเราไปล้างน้ำทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ไปรังสรรค์เมนูอร่อยๆรับประทาน ง่ายๆครับ นะครับผม นี่แหละครับเมนูง่ายๆวันนี้ลุงปั่นพา ทุกๆคนมารับชมหลังจากที่ เราเก็บผักขึ้นมาใช่ไหมมีคะน้ามีผักชีมีตังโอมีต้นหอมใช่ไหมครับ ลุงจะมาทำข้าวผัดไข่แบบง่ายๆนี่แหละครับรับประทานตอนเช้านะครับ ก็นี่เป็นผัก ต้นหอมซอยผักชีซอยแล้วก็ตังโอซอยส่วนนี้เป็น คะน้ายอดลงหั่นเป็นชิ้นๆนะครับ ส่วนนี้เป็นกระเทียมครับ ไข่หนึ่งลูกนะครับแล้วก็ข้าวสวย หนึ่งถ้วย แค่นี้ก็พอแล้วที่จะไปรังสรรค์เมนูอร่อยๆรับประทานนะครับทุกคน ทำกินง่ายๆครับกับข้าวเราไม่ต้อง ทำให้มันยุ่งยากเนาะ กับข้าวเรา ก่อนอื่นก็จะไปติดแก๊สก่อนละครับ ติดแก๊สเลยครับทุกคน ตั้งแก๊สให้กระทะร้อนก่อนนะครับ ตั้งกระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันลงไป นิดนึงนะครับใส่น้ำมันลงไปเพื่อที่จะเจียวกระเทียมนะ พอเราจะผัดข้าว ต้องใช้น้ำมันนิดนึงนะครับ นี่กระเทียมโขลกครับ เจียวกระเทียมโขลก ให้หอมๆก่อนนะครับ เราทำง่ายๆครับ ข้าวเราทำกินง่ายๆรสชาติก็ปรุงเอาตามที่ เราชื่นชอบนะครับว่า เรา ชื่นชอบรสชาติแบบไหนนะครับ การผัดข้าวลุงก็อาจจะไม่เหมือนใครนะครับทุกคน พอดูกระเทียมว่ามัน โอเคได้ที่แล้วนะครับ ลุงก็จะใส่ไข่ลงไปเลยละครับ ลุงก็จะใส่ไข่ลงไปเลย แล้วลุงก็จะคั่วไข่ให้มันสุกครับ ก่อน ผมก็จะคั่วไข่มันสุกก่อนนะครับไม่มีเนื้อหมูนะครับ คั่วไข่ให้สุกก่อนไม่งั้นถ้าเราใส่ข้าวก่อนแล้วไปใส่ไข่นะครับ ไข่มันจะอมในข้าวเราทำให้ข้าวเราเป็นแฉะๆนะครับถ้าผัดวิธีนี้รับรองข้าวไม่แฉะแน่นอน แต่ลุงก็จะใส่ข้าวลงไปแล้วครับคราวนี้พอดูว่าไข่มัน ได้ที่แล้วเราก็จะใส่ข้าวลงไปนะ เสร็จแล้ว คนให้ทั่วนะครับให้ข้าวกับไข่มัน เข้ากันหลังจากนั้นก็ไปปรุงเครื่องได้เลยครับนี่แหละครับ เบาไฟลง ตรงนี้ก็เบาไฟลงเพื่อที่จะทำการปรุงเครื่องละครับ รสชาติแบบไหนก็ปรุงเอาละครับ นี่ ปรุงใส่ไม่เยอะหรอกครับ ปรุงเครื่องง่ายๆครับ แล้วแต่ว่าจะหาวัตถุดิบได้เนาะ <laughs> เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรครับชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่ลงไปนะครับ แต่มันก็อร่อยเองนะครับทุกคน น้ำปลาใส่เยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะเค็มนะ เครื่องปรุงเราก็มีแค่นี้แหละครับข้าวผัดไข่ ง่ายๆนะครับ อาหารจานด่วนนะครับ จานเดียว อร่อยอร่อยครับ ลงไม่ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ เพราะว่ามันข้าวมันไม่สวยนะ เสร็จแล้วก็ใส่ คะน้าก่อนเลยครับเพราะคะน้ามันสุกยากกว่าผักตัวอื่นเนาะ ใส่คะน้าลงไป ผัดให้มันพอเฉาๆนิดนึงแล้วค่อยใส่ต้นหอมผักชีลงไป ข้าวผัดไข่เน้นเพื่อสุขภาพครับผักเราปลูกเองสดสะอาดปลอดภัย จากสารเคมีแน่นอนครับนี่จะได้ทานข้าวเช้าง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เราปลูกผักสวนครัวไว้ในบ้านเรา รังสรรค์เมนูอะไร ง่ายๆอร่อยอร่อยตอนเช้าแบบเร่งด่วนก็ได้ครับ เห็นยอดคะน้ามันสวยๆ ลุงก็เลยนึกอยากกินข้าวผัดเลย คะน้ามันใบมันเริ่มเฉาแล้วครับเราก็ใส่ผักพวกนี้ลงไปตามเลยนะครับเน้นผักครับ ข้าวผัดลุงเน้นผักนะครับ แค่นี้นะครับ เรียบร้อยครับเมนูเร่งด่วนจริงๆนะครับ อร่อยง่ายๆใครๆก็ทำกินเองได้ง่ายๆนะครับ ข้าวผัดเพื่อสุขภาพ ไม่มีหมูครับ มีไข่ไก่ลูกเดียวก็กับข้าวสวย ก็ทำเมนูอร่อยๆรับประทานได้แล้วครับ แค่นี้โอเคแล้วครับผักสุกแล้วผักเฉาแล้วนะครับ ถ้าผัดมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะ ผักมันจะเหนียว ปิดไฟครับแล้วก็เราไปตักใส่จานได้เลยนะครับ ตักใส่จานเลยครับ ข้าวผัดร้อนๆ ข้าวผักเมนูเพื่อสุขภาพครับ ผักเราปลูกเองครับไม่ต้องกลัวครับสารเคมีตกค้างไม่มีแน่นอนนะครับ กินผักเยอะๆดีต่อสุขภาพครับ กินเนื้อเยอะเกินไปก็ไม่ดีครับ เป็นไงครับ ร้อนๆไหมครับข้าวผัดไข่ สไตล์ลุงปั่นครับนี่เน้นผักเยอะๆครับ เสร็จแล้วครับก็นี่เลยครับ เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยนิดนึงนะครับพริกไทย โอเค เพิ่มความหอมด้วยพริกไทยหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ความหอมอีกนิดนึงนะครับนี่เลยครับ มะนาว1แก่นนะครับอร่อยง่ายๆข้าวผัดไข่นะครับไม่ได้ใส่หมูครับใส่แต่ไข่แล้วก็เน้นผักเยอะๆนะครับดีต่อสุขภาพของเรา อร่อยอร่อยเช้านี้ครับ ปั่นต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเวียนเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ลุงปั่นด้วยดีเสมอมาในทุกคลิปเลยนะครับคลิปลุงปั่นดูเพลินๆสบายๆนะครับวันนี้กินข้าวกับลุงนะครับ ลุงไปเก็บผักในสวนขึ้นมา
ลุงปั่นลูกอีสานลานย่าโม
ปรุงเมนูอร่อยๆนะครับ
สายเลือดเกษตรในบ้านเฮา
สีสันอาจจะดูไม่สวยงามเหมือนอย่างที่เขาทำขายในท้องตลาดนะครับแต่ว่าดีต่อสุขภาพอย่างแน่นอนครับ
สืบสานวัฒนธรรมไม่เคยพลาด
อร่อยอร่อยง่ายๆครับข้าวผัดไข่ใส่ผักเยอะๆเลยครับ
เดินทางต่อด้วย รักและภักดี